ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับกับรายงานสุขเกษม GoodTalk จาก Focus My Forum สถาบัน สอนและอบรมการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจครับ ที่นี่เราจะมีการสอนเรื่องคุณธรรมความดีงามสากล เบื้องต้นนะครับให้แก่ทุกคน เรามีหลักสูตรเกี่ยวกับการ พัฒนาตนเองด้วยครับ ก็ขอให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนนะครับ ถ้าหากว่าเกิดมาครั้งหนึ่งแล้ว อยากจะใช้ชีวิตที่มีความสุขนะครับ ปลอดจากหนี้ไม่เป็นหนี้ ก็ต้องมีความรู้เรื่องการใช้ชีวิตด้วยนะครับ วันนี้ก็นำเสนอ คำ สุภาษิตนะครับ เป็นคำที่เกี่ยวกับภาษิตที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้นะครับ อินาทานังทุกขังโลเก อินาทานังทุกขังโลเก แปลว่าการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ท่านทั้งหลายครับ เวลานี้ ใครที่ได้เป็นหนี้เป็นสิน คือไปกู้หนี้เข้ามา ส่วนมากจะกู้หนี้จากบัตรเครดิตใช่ไหมครับ เวลาเรามีเงิน หรือตอนที่เราไม่มีเงินแต่พอเรามีเนี่ย เราไม่เคยใช้ชีวิตที่เป็นเลยว่าในการแสวงหาทรัพย์มาแล้วเราจะใช้จ่ายทรัพย์เนี่ย ให้น้อยกว่าที่หามาได้ เราไม่คิด พอเรามีบัตรเท่านั้นน่ะ เราก็ไปเอามาใช้ล่วงหน้า แต่ถ้าเงินมันขาดสะดุดเมื่อไหร่วันนั้นแหละครับ เป็นทุกข์ทันที เพราะเราจะต้องหา แล้วงานการบางทีมันก็ไม่แน่นอน อย่างทุกวันนี้เกิดโรคระบาดเป็นไงมั่งครับ สิ่งที่เคยกู้หนี้ยืมสินไว้ จากนั้นทีนี้เราก็เดือดร้อนสิครับ พอเดือดร้อนก็อยากจะหาคนช่วย หาไม่ได้ก็เป็นทุกข์นะครับ หาได้ก็พอประทังได้ ดังนั้นทำความดีไว้มากๆ ถือศีลให้ทาน ทำความดีสวดมนต์ภาวนาอบรมจิตใจไว้ ทำเถอะครับ มันดีแก่ตน ทำไว้ก่อนนะครับ การกู้หนี้บางครั้งมันก็จำเป็น แต่ถ้าใครหมดหนี้แล้วก็ขอดีใจ ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปกู้เสียเลยดีกว่านะครับ เพราะการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ